สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดู 10 อย่างที่คุณควรจะต้องทำก่อนการอัปเดตโลกที่ 3 ของเกม The Forge จะมาถึงนะครับ ใน 10 อย่างนั้นจะมีอะไรกันบ้างก่อนไปรับชม ผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลย เย้คลิปนี้สนับสนุนโดย Ddeed Shop บริการต่างๆใน map The Forge ไก่เผานางฟ้า ไก่เผาปีศาจรับกด game pass และบริการอื่นๆ อีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็ว ต้องที่ Ddeed Shop UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก AFK แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ MVIP จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง 3 เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ 450 เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดู 10 อย่างที่คุณควรจะต้องทำหรือว่าควรจะต้องเตรียมพร้อมก่อนการอัปเดตในโลกที่ 3 ในวันที่ 25 นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่เราควรจะต้องทำเนี่ยนั่นก็คือการหาชุดเกราะดีๆ สักชุดหนึ่งนะครับทุกคนเพื่อไปสู้กับมอนในส่วนของโลกที่ 3 นั่นเองนะครับถ้าหากเราไม่มีชุดเกราะดีๆมาใส่เนี่ยอาจจะทำให้เราสู้กับมอนในส่วนของโลกที่ 3 ไม่ไหวนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครที่ไม่มีในส่วนของแร่ดีๆ พวก Dark Light หรือว่า Demon Knight ในการตีชุดเกราะตันเนี่ยผมมีเซตชุดเกราะเซตหนึ่งนะทุกคนนี่ก็เป็นเซตที่ผมใส่อยู่นั่นก็คือเซตนี้เลยนะทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเป็น stat ที่ตันหมดของหินเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปถอด rune ให้ทุกคนดูนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ stat ดั้งเดิมของมันกันนะทุกคนว่าตอนที่ผมตีมาเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะโอเค ตอนนี้ผมก็ถอด rune ออกทั้งหมดเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ก็คือในส่วนของ stat ดั้งเดิมนะทุกคนก็คือบวกเลือดเพิ่ม 15% นะทุกคนวิ่งไว 15 แล้วก็ติดสะท้อนที่ 5% นั่นเองนะทุกคนอย่างที่ผมบอกเลยว่านี่เนี่ยเซตนี้เนี่ยคือเซตที่เกราะของแร่ตันหมดเลยนะทุกคนตรงนี้แร่ Lightite ก็ตัน 15%แร่ Mithril ก็ตัน 15% นะทุกคนแล้วก็แร่ยูเรเนียมก็ตัน 5%นะครับตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะทุกคนส่วนสูตร craft เนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีในส่วนของเกราะ in-game นะทุกคนอย่างพวกเกราะ Dark Light หรือว่าเกราะ Demon Knight เนี่ยสามารถใช้เกราะนี้สู้ได้แบบสบายๆเลยนะทุกคนและในข้อต่อมานะทุกคนแน่นอนว่าเรามีในส่วนของชุดเกราะที่ดีๆแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราควรจะมีก็เป็นในส่วนของอาวุธที่มันดีๆนั่นเองนะทุกคนยกตัวอย่างเช่นของผมเนี่ยจะเป็น Chaos นะทุกคนก็สถานะก็จะประมาณนี้เลยนะครับตีไวประมาณ 120 นะทุกคนแล้วก็ Attack Speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.59 นั่นเองนะครับทุกคนก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Masterwork นะครับก็สถานะก็ประมาณนี้เลยนะครับติดระเบิด 52% นะทุกคนติด Critical โอกาสติด cri เนี่ยประมาณ 10%นะแล้วก็มีลดเลือด 5.5 นะครับแล้วก็มี damage เป็น cri นะทุกคนเป็น damage cri 15%ติด burn 11%นะครับแล้วก็มีติดในส่วนของdamage เพิ่มเติมนะครับก็ประมาณ 8.25 แล้วก็ดูดเลือดที่ 13% นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นในส่วนของ Chaos นะครับทุกคนสำหรับสูตรการตี Chaos เนี่ยปกติผมจะใช้เป็นในส่วนของ Demon Knight นะทุกคน Demon Knight ประมาณสักถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 2-3 อันมั้งครับทุกคนประมาณนั้นนะแล้วก็จะใส่เป็น Magma Mite 1นะทุกคนแล้วก็จะใส่อีกอันหนึงนั่นก็คือในส่วนของ Firelight 1นั่นเองนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็สามารถตีตามได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะขออนุญาตไม่ตีให้ดูนะทุกคนโอกาสมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคน1ใน 1 1ใน 2 1ใน 4 1ใน 16 ซึ่งเจ้า Chaos เนี่ยก็คือ1ใน 16 นั่นเองนะครับสำหรับข้อต่อมาของเรานะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มเลเวลไว้ให้เยอะๆนะครับแน่นอนว่าการไปโลก3เนี่ยอาจจะต้องใช้เลเวลที่เยอะมากๆนะทุกคนผมคิดว่าน่าจะมีประมาณสัก100ถึง150นะครับในการที่เราจะไปในส่วนของโลกที่ 3 ได้นะครับเพราะว่าการที่จะไปโลกที่3เนี่ยต้องมีการ request บางอย่างอย่างแน่นอนนะครับซึ่งวิธีที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนฟาร์มในส่วนของเลเวลเนี่ยก็คือการฟาร์มมอนนั่นเองนะครับทุกคนสามารถฟาร์มมอนอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมอนที่ดีที่สุดที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นในส่วนของมอนที่อยู่ในถ้ำ Volcanic นะครับทุกคนก็มอนในนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างให้ EXP เยอะอย่างมากเลยนะครับและแน่นอนว่าถ้าหากทุกคนมี 2 ข้อก่อนหน้านี้แล้วนั่นก็คือในส่วนของชุดเกราะกับดาบเนี่ยสามารถฟาร์มได้สบายๆเลยนะทุกคนเนี่ยก็ฟาร์มอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนจะได้เวลที่เยอะมากๆนะทุกคนก็สามารถตีได้ทั้งถ้ำเลยนะครับอย่างนี้นะและนอกจากเวลนะครับทุกคนเราก็ยังได้ในส่วนของ Essence ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีรายได้ด้วยนะครับในระหว่างที่เรากำลังฟาร์มแร่ฟาร์มเวลนั่นเองนะทุกคนเนี่ยนอกจากเวลแล้วเราก็ยังได้ในส่วนของรายได้ที่เราขาย Essence ด้วยนะครับทุกคนซึ่งเจ้า Essence เนี่ยก็มีราคาขายที่ค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะครับทุกคนฟาร์มในนี้ส่วนใหญ่มันจะได้แถวๆพวก Epic กับซูเปอร์นะทุกคนอาจจะมี Large มาบ้างนะทุกคนถ้าผมขายแค่ 3 อันนี้เนี่ยก็จะได้ 11,000 แล้วนะทุกคนถ้าฟาร์มเนี่ยมันจะตกอยู่สักประมาณชั่วโมงแล้วประมาณ 3-4 หมื่นประมาณนั้นนะทุกคนก็สามารถฟาร์มเวลไปด้วยแถมยังได้ตังค์ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะที่ผมแนะนำในการฟาร์มเวลนะครับทุกคนอย่างที่บอกเลยว่าควรจะมีเนี่ยขั้นต่ำประมาณ 100ถึง150นะครับเพื่อที่จะรองรับในส่วนของการไปโลกที่ 3 นั่นเองนะครับและข้อต่อมาของเรานะทุกคนคือการหาเผ่าดีๆสัก1เผ่านั่นเองนะทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญพอๆกันเลยนะทุกคนเผ่าเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมใส่โค้ดที่ผมขึ้นมาให้ตรงหน้าจอตรงนี้ด้วยนะทุกคนจะได้รับ10 reroll ไปสุ่มเผ่าฟรีๆเลยนะครับซึ่งเผ่าที่ผมคิดว่าควรจะมีเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเผ่า 0.5 ทั้งหลายแหล่นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Angel หรือว่า Demon นะครับอีกเผ่านึงเนี่ยที่ควรจะมีติด ID ไว้เลยนั่นก็คือเผ่า Dwarf นะทุกคนหรือว่าเผ่ามนุษย์ตัวต่ำนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อีกเผ่านึงเนี่ยควรจะมีกอบบินไว้ด้วยจะดีมากเลยนะทุกคนเพราะว่าเจ้ากอบบินเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราซื้อของพวกนี้เนี่ยได้ในราคาที่ถูกลงนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเลยว่าในส่วนของโลก3เนี่ยจะมีการเพิ่ม pickaxe มาใหม่นะทุกคนถ้าใครมีเผ่ากอบบินเนี่ยก็จะซื้อ pickaxe ได้ราคาถูกลงนั่นเองนะครับและข้อต่อมาของเรานะทุกคนก็ต่อจากข้อเมื่อกี้เลยนะครับแน่นอนว่าการซื้อของได้ถูกลงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ต่อให้มันจะลด 10% 50% ถ้าเราไม่มีเงินซื้อเนี่ยมันก็เสียเปล่านั่นเองนะทุกคนคือผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนฟาร์มเงินไว้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมให้ดูไปในคลิปที่แล้วเลย pickaxe อย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณ 1.5M แล้วนะทุกคนถ้าใครยังไม่รู้วิธีฟาร์มเงินเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงไว้เมื่อวานที่หน้าช่องของผมได้เลยนะครับอย่างต่ำเนี่ยผมแนะนำว่าทุกคนควรจะมีราวๆสัก 2 ล้านนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการใส่ rune ทีนึงเนี่ยราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับอย่างในส่วนของ Demonic Pickaxe เนี่ยใส่ rune ทีนึงก็120,000นะทุกคนผมคิดว่าในส่วนของ Pickaxe อันใหม่เนี่ยใส่ rune ทีนึงอาจจะ2ถึง3แสนนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราควรจะมีสำรองอยู่ที่ประมาณสัก 2 ล้านนะครับทุกคน 2 ล้านหน่อยๆก็จะดีมากๆเลยนะและในข้อต่อมานะครับไหนๆเราก็พูดถึงเรื่อง Pickaxe แล้วคือผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนไปซื้อ Pickaxe Demonic มานะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็น Pickaxe ที่ค่อนข้างจะไม่ดีนะครับแต่ผมต้องบอกเลยว่าเจ้าตัว Pickaxe ตัวนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดเวลาให้เราอย่างมากนะครับทุกคนแถมยังเพิ่มโชคให้เราด้วยแล้วก็ช่วยเราประหยัดเวลาได้มากด้วยนะครับก็มีคนหลายคนที่เอาไปทดลองนะครับทุกคนสรุปว่าในส่วนของ Pickaxe Demonic เนี่ยถ้าไม่ใส่ rune เทียบกับในส่วนของ Pickaxe Arcane ที่ไม่ใส่ rune เหมือนกันเนี่ยสรุปแล้ว Pickaxe Demonic จะตีหินได้ไวกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น Pickaxe ตัวนี้เนี่ยถึงภายนอกมันจะดูเหวี่ยงช้าแต่พอแลกกับ damage แล้วเนี่ยมันก็เป็น Pickaxe ที่ดีมากๆเลยนะทุกคนถ้าหากใครยังไม่มีในส่วนของเงินที่จะเอาไว้ซื้อในส่วนของ Pickaxe ใหม่นะทุกคนก็ไปซื้อในส่วนของ Pickaxe เจ้า Demonic ตัวนี้มาฟาร์มที่โลก 3 ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ดี ผมมองว่าจะดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับถึงแม้หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยใช้มันก็ตามนะและในข้อต่อมานะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บ achievement ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เลยนะครับพยายามตามเก็บ achievement ต่างๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะมีการไปเปลี่ยนใช้ในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาส critical หรือว่าความไวในการวิ่งอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Luck Boost นั่นเองนะครับทุกคนเพียงแค่ออนไลน์ครบ 100 ชั่วโมงเนี่ยจะได้สูงสุดที่ 40%เลยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยเท่ากับในส่วนของ Pickaxe เพิ่มมาอีกอันหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องเก็บ achievement ทั้งหมดเท่าที่จะทำได้เลยนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าโดยเฉพาะ Luck Boost เนี่ยทุกคนจะต้องเก็บให้ได้เลยนะครับสูงสุดที่ 40%เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปตามหาเก็บ achievement ต่างๆ กันด้วยนะครับและข้อสุดท้ายของเรานะทุกคนสิ่งที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนทำก่อนการอัปเดตมามากๆเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของการทำ quest ทุกๆ quest ที่อยู่ในโลก 2 ให้เสร็จนั่นเองนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น quest ไอแซคนะทุกคนหรือว่าจะเป็น quest ที่เป็นของกัปตันโลวันนะทุกคนไม่นับในส่วนของ quest รายวันนะครับตรงนี้เนี่ยช่างมันไปนะทุกคนพยายามทำ quest ในส่วนของเนื้อเรื่องให้หมดนะทุกคนเพราะว่าอาจจะมีการให้เราเนี่ยทำ quest ตอนที่ก่อนจะไปโลกที่ 3 นั่นเองนะครับเหมือนกับตอนที่เราเล่นในส่วนของโลกแรกเนี่ยเราต้องทำ quest ของเนื้อเรื่องของโลก 1 ให้เสร็จถึงจะมาโลก 2 ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากใครยังไม่ทำ quest ในส่วนของโลก 2 ทั้งหมดเนี่ยก็ไปทำไว้นะครับทุกคนพอในตอนที่ประตูโลก 3 หรือว่าประตูที่จะเปิดให้เราไปโลก 3 มาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมาไล่ทำ quest ที่หลังนั่นเองนะทุกคนเนี่ยตรงนี้มันก็จะมี quest บอกเห็นว่าต้องทำ quest ทั้งหมดของโลก 1 อะไรทำนองนี้นะทุกคนซึ่งผมคิดว่าการจะเปิดประตูไปโลก 3 เนี่ยก็อาจจะต้องทำ quest story ทั้งหมดของโลก 2 ให้เสร็จนั่นเองนะทุกคนก็พวกนี้เนี่ยทำได้หรือว่าเห็น quest เนี่ยก็ระ ลับๆไปให้หมดเลยนะทุกคนเพราะส่วนใหญ่ quest มันก็จะวนๆนะครับไม่ตีหินก็ตีมอนนะทุกคนแล้วก็รวมถึง quest ที่ดูน่าจะไม่จำเป็นอย่าง quest กอบบินด้วยนะทุกคนผมคิดว่าทำไว้เนี่ยก็อาจจะดีนะครับเพราะว่าในส่วนของถ้ำกอบบินเนี่ยผมมองว่ามันยังอัปเดตไม่สุดนะทุกคนอาจจะมีการอัปเดตต่อจากนี้อีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดไว้ก่อนเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องมาตามเปิดทีหลังนั่นเองนะครับก็สำหรับ 10 อย่างที่คุณควรทำก่อนการอัปเดตใหม่หรือว่าการอัปเดตโลก 3 มาถึงเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็การอัปเดตเนี่ยจะถูกอัปเดตในวันที่ 25 นี้แล้วนะครับเรียกง่ายว่าเราจะมีเวลาอยู่อีกสักประมาณ 3-4 วันนะครับสิ่งที่ผมมองว่ายากที่สุดใน 10 อย่างนี้เนี่ยผมจะมองว่าเป็นเรื่องการหาเงินซะมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีพร้อมอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะสบายไปสักเล็กน้อยนะทุกคนไหนทุกคนทำข้อไหนกันไปแล้วบ้างเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย